บิวกิ้นเล่าหน่อยค่ะ ได้รับรางวัลอะไรเอ่ยวันนี้
ครับผมวันนี้รางวัลที่ผมได้รับนะครับ ก็คือนี่เลย Best Music of the Year นะครับผมสาขา Male Artist ครับผม
จากเพลง
จากเพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มัน รางวัลนี้มันเป็นรางวัลที่ เป็นการโหวตอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่มีคนชื่นชอบ แล้วก็เลือกเพลงเราให้เป็นเพลงที่เป็น Best Music อะไรเงี้ยผมก็ดีใจแหละหมายถึงว่าเราในฐานะคนทำเพลงอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ผมทำตั้งแต่ผมออกมาทำ Billkin Entertainment ด้วยอะไรเงี้ยรวมถึงแบบเราออกมาด้วยความไม่รู้เราออกมาด้วยความแบบเหมือนนับหนึ่งใหม่กับพี่ๆในทีมทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็ประสบความสำเร็จเกินกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากนะก็ดีใจมากครับ
เล่าถึงกระแสตอบรับของเพลงนี้หลังปล่อยออกมาหน่อยค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเกินที่คาดไว้เยอะเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าการทำค่ายการจัดการอะไรหลังบ้าน หรือว่าการโปรโมทหรือการทำเพลงอะไรเงี้ยเรามีประสบการณ์น้อยมากๆอะไรเงี้ยรวมถึง พี่ๆคนอื่นก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนกันอะไรเงี้ย พอมันออกมาแล้วมันเพลงมันเข้าไปสู่คนฟัง แล้วก็มีคนชอบมีคนเปิดมันไปเรื่อยๆ แล้วก็ มี feedback กลับมาหาเราในทางที่ดี เราก็รู้สึกว่าเราดีใจ แล้วมันก็ สร้างความมั่นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทำเพลงต่อนะครับ
หายเหนื่อยเลยไหมคะ
โอ้หายเหนื่อยเลยครับหายเหนื่อยเลยครับ ไม่เคยเหนื่อยเลยครับทุกวันนี้
คิดว่ารางวัลมันทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจทำงานแบบใจฟูยังไงบ้างมี passion กัน
ผมว่าจริงๆแล้วการได้รับรางวัลมันก็เป็นเหมือนคุณค่าทางจิตใจแหละหมายถึงว่าอย่างน้อยเรารู้ว่าในวันนี้ที่เราทำงานตรงนี้อยู่เราทำอะไรอยู่มีคนให้คุณค่ากับมัน มีคนที่ เรารู้ว่าเรากำลังทำเพื่อใครอยู่และทำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้มั้งฮะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความหมายของการกระทำของเรามากขึ้นในอนาคตเลยมันก็สำหรับผมมันมีคุณค่าทางจิตใจมากๆแล้วผมว่า ไม่ใช่แค่ตัวผมแต่หมายถึงว่าทุกๆคนที่ทำงานขอโทษครับทุกๆคนที่ทำเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยโปรดิวเซอร์ executive producer arranger คนเขียนเนื้อร้องทำนองหรือแม้กระทั่งคนโปรโมทหรือว่าทุกๆคนอะไรเงี้ยเรา ร่วมรู้สึก ดีใจแล้วก็ได้รับความรู้สึกและคุณค่านี้ไปด้วยกัน
บรรยากาศในงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเห็นหลากหลายค่ายศิลปินแบบมารวมกันในงานประกาศรางวัลนี้
ก็จริงๆหลายๆหลายๆคนอะไรเงี้ยเราก็ อาจจะยังไม่เคยเจอมาก่อนอะไรเงี้ยบางหลายๆคนแล้วก็อาจจะเพิ่งมารู้จักวันนี้ บางคนติดตามผลงานอยู่แต่ว่าไม่เคยมาดูเขาเล่นสดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เออเราเซอร์ไพรส์กับหลายๆอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า industry ของเรามันมีอะไรอีกหลายอย่างเลยที่ตัวเราเองก็ยังไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ้โหศิลปินเดี๋ยวนี้แบบเก่งเก่งมากเก่งกันเยอะอะไรเงี้ยทั้งแบบเป็นกรุ๊ปแล้วก็เป็นเดี่ยวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบ มีหลายๆคนที่แบบ เรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากแล้วมันก็เซอร์ไพรส์เรามากทั้งในการ perform ของเขาแล้วก็ attitude ของเขาอะไรเงี้ยครับ
Next step ต่อไปของบิวกิ้นในแบบในเรื่องของการทำเพลงคืออะไรบ้างเออมีแผนอะไรไว้ไหมคะ
ในการทำเพลงเหรอครับ
ใช่จะมีซิงเกิลมี
ก็จริงๆ ตอนนี้ผมกำลังจะปล่อย EP อัลบั้มครับแรกในชีวิตก็เร็วๆนี้ได้ฟังแน่นอน ตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้ว 4 เพลงสำหรับ EP อัลบั้มนี้ก็ อีกเพลงหนึ่งก็จะครบแล้ว แล้วก็เราก็จะจริงๆ ผมเปิดชื่อ EP อัลบั้มไปแล้วชื่อว่า Love Apprentice นะครับผมก็แต่ว่าข้อมูลก็อยากให้ทุกคนติดตามต่อในโซเชียลมีเดียของ Billkin Entertainment นะครับ เดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตเรื่อยๆ ถึงข่าวสารของ EP อัลบั้มนี้ครับ
โอเคค่ะ มีค่ะ โอเคไหมคะ
เพลงใหม่มีอะไรจะฝากไหมคะยิ้มทั้งน้ำตา
ก็ ไม่มีอะไรจะฝากเลยครับ มีแต่เพลงแล้วก็ผมรู้สึกว่าจริงๆ แล้วเพลงยิ้มทั้งน้ำตาเป็นเพลงที่ ผม ตั้งใจทำมันมากๆเลยมันเป็นเพลงที่มีความหมายต่อความรู้สึกส่วนตัวของผมมากเหมือนกันเลยครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายทอดอยากจะเล่าในวิธีการ ในแบบของเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดีใจที่ในระหว่างทางที่เราทำมา ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือ MV อะไรเงี้ยเราดีใจที่เราทำมันออกมาได้ ตามที่เราอยากได้อยู่ตลอด แล้วก็บาง step มันก็ดีกว่าที่เราคิดไว้อีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เรารู้สึกเต็มที่แล้วก็ภูมิใจมากแล้วก็มีความหมายในเชิงความรู้สึกกับผมมากๆอะไรเงี้ย แล้วก็ MV แล้วผมก็ลงไปเล่นเอง เช่นเคยนะครับก็ใครว่างๆก็ไปดูกันได้นะครับผม
อย่างนี้การทำงานเพลงทุกเพลงก็คือบิวกิ้นอยู่ในทุก process ของในแต่ละเพลงเลย
ใช่ครับ
วางคอนเซ็ปต์อะไรทุกอย่าง
ก็จริงๆมีผมอยู่ในนั้น แต่ว่าผมไม่ได้ทำคนเดียวอ่ะก็จะมีพี่ๆในทีมมีพี่เบลสุพลแล้วก็มีพี่ๆในทีมพี่แป๋วพี่ท็อปแล้วก็มีหลายๆคนอะไรเงี้ยทีมผู้จัดการของมีที่ทุกคนก็จะมาเหมือนกับว่า รวมหัวกันแล้วก็เค้น งานออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
โอเคค่ะ
ครับ
โอเคเนาะพี่ๆโอเคนะคะ